สวัสดีครับผมพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมีดพับคาร์บอนไฟเบอร์สวยๆมานำเสนอนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับ เปิดลื่นเปิดง่ายด้วยมือข้างเดียวครับ ด้วยนิ้วชี้ไม่ต้องช่วยสะบัดเลยนะครับ เปิดลื่นนะครับ เปิดขึ้นง่ายๆเลยนะครับ เล่มนี้สวยมากๆ ขนาดยาวแปดนิ้วนะครับ มาดูความคมกันก่อนเลย คมกริบนะครับ รับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ นี่คมกริบแน่นอนนะครับ คมกริบกริบทุกเล่มนะครับ รับประกัน มาดูงานมีดกันนะครับ ขนาดยาวแปดนิ้วนะครับ ยาวรวมแปดนิ้ว ใบมีด D2 นะครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ มีมิตินะครับ ขัดเงา สวยมากๆเลยครับ ยาวสามนิ้วครึ่ง ด้ามจับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แบบประกบสองฝั่ง ยาวสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วครึ่ง ยาวสี่นิ้วครึ่ง ใบมีดอีกสามนิ้วครึ่ง ยาวรวมแปดนิ้วนะครับ น็อตทุกจุดเป็นสีไทเทนะครับ รวมทั้งกิฟเหน็บด้านหลังนะครับ นี่ตรงกลางก็เป็นสีไทเท รวมทั้งตัวช่วยเปิดสันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับ ระบบ frame lock นะครับ เล่มนี้ ล็อกเมื่อกางใบมีด ใบมีดเปิดแล้วระบบก็จะล็อกนะครับ แข็งแรงแน่นอนไม่มีพับกลับนะครับ เปิดลื่นเปิดง่ายนะครับ เล่มนี้คมกริบนะครับ รับประกัน งานดีมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับ เล่มนี้ นี่ สายซิ่งต้องมีนะครับ ของมันต้องมีนะครับ เล่มนี้ เล่มนี้สันหนาสามมิลนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้ว ยาว สามจุดห้า นิ้ว ยาวรวมแปดนิ้วนะครับ ขนาดกำลังพอดีมือนะครับ เล็กกระทัดรัดกำลังพอดีมือ จะใช้นิ้วโป้งช่วยเปิดก็ได้นะครับ แต่ผมใช้นิ้วชี้นะครับ สวยแน่นอน เล่มนี้ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ได้กำไรนิดเดียวนะครับ ของสวย คุณภาพสูงคมกริบแน่นอนนะครับ รับประกัน ถ้าไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับ คมตัดกระดาษได้ทุกเล่มนะครับ สวยๆเลยนะครับ งานแบบนี้ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทางไลน์หรือทางเบอร์โทรศัพท์ ถ้าไม่เล่นไลน์ก็โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ แมนมีดเดินป่านะครับ ถ้าไม่รับเดี๋ยวจะโทรกลับนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่ม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆคมๆแบบนี้มานำเสนอให้ทุกท่านได้ รับชมกันบ่อยๆนะครับ คุณภาพเกินราคาแน่นอนนะครับผมรับประกันสวยถูกใจแน่นอน แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ